เดี๋ยวเราจะให้ดูน้ำจากวันนั้นคลิปที่แล้วเราถ่ายเมื่อวันที่หนึ่ง ที่เราเติมน้ำไปใหม่วันที่หนึ่ง นี่คือวันที่หก แต่จริงๆแล้วอ่ะเติมไปแล้วครั้งหนึ่ง ผักช่วงนี้จะ กินน้ำไวมาก อันนี้เราเติมน้ำเปล่าได้แล้วนะคะอันนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ป้าแมวเห็นบางคนนะ ปลูกใส่ขวดแล้วก็แบ่ง ยังไงอะปลูกขวดเป็นแนวนอนอะแล้วก็ ลูกค้าป้าแมวเองแหละ คือปลูกขวดแล้วเอาวางเป็นแนวนอนเพื่อที่จะได้แบบว่าปลูกได้สองต้น อันนั้นคุณต้องขยันนะคะคุณต้องขยันเติมน้ำนะ บอกแล้วว่าผักสลัดเนี่ยกินน้ำเก่งมาก อย่างที่ป้าแมวบอกค่ะควรจะใช้ภาชนะที่มัน จุน้ำได้เยอะ จะดีกว่า นี่คือเมล็ดที่เราเอาวางไว้ให้มันโดน อะไรอะ โดนแสงแล้วก็โดนแดดอ่อนๆจะเห็นว่า ต้นจะเตี้ยนะดูข้างๆเตี้ยไหม แล้วถ้าต้นยาวแล้วทำยังไง ปลูกได้ไหม ปลูกได้นะคะปลูกแบบนี้แหละปลูกได้ บางทีก็ต้องขอโทษด้วยนะคะว่าถ้ากล้องมันสั่นอ่ะเพราะว่าป้าแมวไม่สะดวกที่ว่าจะต้องเอามาตั้งตั้งกล้องแล้วก็ เอาต้นไม้ลอยหน้ากล้องลอยไปลอยมาเราถนัดที่จะแบบหยิบกล้องแล้วจับไปทางนู้นทางนี้มากกว่านะ การที่เราเอาเมล็ดที่เพาะเนี่ยออกมาเจอแสงแดดอุณหภูมิอะไรพวกนี้นะความร้อนตรงเนี้ย มันทำให้ต้นเนี่ยเขาได้เกิดมากับสภาพแวดล้อมแบบนั้น มันจะได้ไม่เกิดการอะไรอะ เปลี่ยนแปลงที่แตกต่างมาก จะทำให้เมล็ดพวกนี้ต้นพวกนี้เขาก็จะมีความแข็งแรงมีภูมิต้านทาน ถ้าต้นสูงเป็นไรไหมก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ามันก็อาจจะแข็งแรงน้อยกว่าพวกนี้ ก็ปลูกได้ ค่อยๆนำอ่า ออกมาโดนแดดไม่ใช่ว่าอย่าเพิ่งอ่า เอาไปวางไว้ในที่มันโดนแดดโดนความร้อนอะไรพวกนี้เลยนะ อันนั้นไม่นะคะ ค่อยๆเพิ่มระดับไปค่อยเพิ่ม อุณหภูมิก็มีส่วนในการงอกของเมล็ดนะคะ ถ้าช่วงนี้ร้อนๆก็อย่าลืมว่า นำไปแช่ตู้เย็นสักหนึ่งวันหนึ่งคืนนะ แล้วก็เช้าค่อยเอาออก มันก็จะเป็นการกระตุ้นให้เมล็ดเนี่ยงอกได้ดีนะคะ มีคำถามหนึ่งที่ถามว่าที่ถามมาทาง YouTube นะคะว่า น้ำที่เอาตอนเพาะเมล็ดเนี่ย ต้องต้องไปอะไรนะ ใช้น้ำประปาแล้วต้องไปพักไว้ไหม อืมไม่จำเป็นนะ อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้พักอะไรนะ อันนี้คือเปิดจากก๊อกเลยน้ำก็คือเปิดจากก๊อกเลยก็ ก็ไม่เป็นไรนะนี้ ก็คือว่าที่ต้องพักน้ำประปาไว้ก็คือมันจะมีผลต่อปุ๋ยไม่ได้มีผลต่อการงอกของเมล็ดนะคะอันนี้ แสงแดดอุณหภูมิในแต่ละพื้นที่ในแต่ละฤดูมันไม่เหมือนกันนะคะ เราก็ต้องสังเกตดูตรงนี้ อย่างตรงนี้เนี่ยช่วงเช้าเนี่ยโดนแดดเต็ม ช่วงเช้าถึงเที่ยงอะไรเนี่ยโดนแดดเต็ม แต่ถ้าช่วงบ่ายเนี่ยช่วงบ่ายเนี่ยแดดมันจะร้อนอุณหภูมิมันจะสูงกว่าช่วงเช้านะอันนี้ ให้โดนเป็นแสงเยอะแบบเนี้ย ตรงนี้แสงจะเยอะ อย่าไปไว้ที่ร่มนะคะบางคนบอกว่าแบบบางคนปลูกมันจะไม่เป็นพุ่มแบบนี้นะ จะสูงอะป้าแมวทำไมต้นถึงสูง นั่นก็คือแดดและแสงไม่พอนะคะ เขาก็จะสูงยืดหาแดดนะถ้าแดดพอแสงพอมันก็จะเป็นพุ่ม ช่วงนี้อากาศร้อนอุณหภูมิสูงผักก็จะโตช้านิดนึง พุ่มก็อาจจะไม่ค่อยใหญ่ ที่นี่ดีเนาะไม่มีแมลงอะที่บ้านป้าแมวมีแมลง ถ้าเป็นอย่างในช่วงนี้อากาศร้อนๆเนี่ยถ้าผัก โดนแดดช่วงบ่ายๆเนี่ย ผักก็เหี่ยว เราก็ควรจะถ้าเราวางไว้ที่กลางแดดนะเราก็ หาอะไรพรางแสงช่วงบ่ายนิดนึงแต่ช่วงเช้าก็ปล่อยไว้เปิด ควรจะเป็นที่แบบว่าเปิดปิดอะ ไม่ใช่ว่าปิดตาย เพื่อเพื่อให้เขาได้รับแสงแดดได้เพียงพอ กินกล้วยกัน กินกล้วยกันไหม เล็บมือนางกลายพันธุ์ <laughs> กลายพันธุ์เป็นกล้วยหอม ไปปลูกใกล้กันหน่อย มีใครเคยสงสัยไหมว่าทำไมต้องเป็นโฟม ควรจะเป็นโฟม ดีที่สุดนะคะ เพราะโฟมเนี่ย เขาก็จะเป็นสีขาวด้วยเขาก็จะสะท้อนอแสงแดด ทำไมต้องสะท้อน แล้วมันก็กันความร้อนนะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะ ตัวเนี้ย ถ้าหากว่า อ่าคือยังไงอ่ะ รากและปุ๋ยน้ำปุ๋ยเนี่ยนะ เขาจะชอบความเย็น ถ้าหากว่า ภาชนะตรงเนี้ย โดนแดด โดนแดดนะ แดดเนี่ย มันก็จะมีผลต่อน้ำปุ๋ย มันก็จะมีผลต่อ เป็นค่า อี ซี และค่า พี เอช ของน้ำเนี่ยมันก็ข้ามไปดีกว่านะ เราปลูกแบบง่ายๆ ไม่ต้องไปอะไรมันมาก มันก็จะมีผลต่อรากเนี่ย เมื่อมีผลต่อราก มันก็ต้องมีผลต่อต้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นอะ ถ้าภาชนะตัวเนี้ย ถ้าใครใช้เป็นกระเบื้องนะ เป็นพวกกระถางอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห อันนั้นจะเจ๋งมาก แล้วก็ หาวิธี ถ้าเราใช้อะไรไม่ได้ เราหาวิธีพราง จริงๆแล้วอ่ะ ป้าแมวแนะนำบอกให้แม่เนี่ยตัดให้เลยออกมานะ ตัดตรงเนี้ยให้เลยออกมาเพื่อให้บัง แสงแดดที่ถ้าถ้ามันจะไปโดนตรงเนี้ย แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ดูดูไม่สวยงามไง ก็หาที่หลบมุมหลบแดดเอา วันนี้ก็คือเราก็ต้องไปคิดดัดแปลงเอาเองนะคะ หรือใครจะเอาฟองน้ำเอาโฟมเนี่ย มา ปิดกั้นบ้างหรืออะไรแบบนี้นะ ก็คือบอกให้เป็นแนวทางเฉยๆแต่ถ้าใครจะไปใช้อย่างเงี้ยมันก็ต้นทุนสูงใช่ไหมแต่ผักงามแน่นอนเลย เนี่ยอย่างเป็นในกระถางพวกเนี้ย เนี่ยมันเย็นไอ้พวกเนี้ยมันจะเย็น มันจะทำให้น้ำเย็น อันเนี้ยน้ำในนี้มันก็จะมีอุณหภูมิสูงกว่าตรงนั้นอย่างกระถางพวกนั้น ถ้าใครแบบ มีต้นทุนนะทุน หนูว่ามีอยู่แล้วอย่างเงี้ย ถ้าพูดถึงรายละเอียดแล้วมันก็จะมีปัจจัยหลายๆอย่าง แต่มันก็เป็นแค่เล็กๆน้อยๆ แต่หลักๆมันก็คือเรื่องแสงแดดอุณหภูมิ อากาศนะ อากาศที่มันถ่ายเทอย่าง ให้มันโล่งๆ อย่าไปวางไว้ในมุมอับๆ แดดส่งถึงก็จริง แต่ถ้าเป็นเป็นมุมอับๆ หรือไปวางแบบเป็นกำแพง มุมมุมมุมข้างกำแพงอย่างเงี้ย อากาศไม่ถ่ายเทอย่างนี้นะคะ มันก็ อาจจะไม่งาม มันมีบอกในคู่มือที่ให้ไปนะ เราบางทีเราก็อยากจะให้คุณลูกค้าอ่านคู่มือนะ ในคู่มือเนี่ยจะมีบอกละเอียดนะ เอ่อ คลิปนี้ก็อธิบายได้สับสนยิ่งกว่าเดิมนะคะ ก็ ก็ลองเอาไปประมวลเอาเนาะ <laughs> วันนี้มันร้อนมาก เริ่มปวดไมเกรน ถึงว่าทำไมร้อนเหลือเกิน อันนี้ไม่ทันนะคะ เอาร่มกางไว้ ไม่ทันนะ อันนี้หน้าฝนจริงๆแล้วปลูกได้นะ แต่ว่าเนี่ยผักช้ำ เพราะว่าน้ำฝนมันก็จะลงมาโดนใบอย่างเงี้ยมันก็จะช้ำ ถ้าหน้าฝนเราก็หาพลาสติกใสๆนะคะ คลุมเป็นหลังคา กันฝนนะคะ ต้องใสๆนะ ถ้าไม่ใสแล้วเดี๋ยวมันต้นไม้จะไม่ได้รับแสงแดดที่เพียงพอ เออ อันนี้ไม่ทันเลย ไม่รู้ฤดูไหนกันแล้วเนี่ย